เดินทางเลย ส่วนโนราป๊อปเล่นภูเก็ตนะ แสดงที่ภูเก็ต แล้วมโนราโจ๊กวันพรุ่งนี้เล่นนราธิวาสเสร็จ วันที่ 19 โนราโจ๊กเล่นประจวบคีรีขันธ์ ท่องรับงานกันอย่างนี้เหรอแต่ละคน โอ้จริงๆนะนี่ไม่ได้พูดเล่น คืองานเลือกเราไม่ได้ตอนนี้ เราเลือกงานไม่ได้ งานเป็นคนเลือกเรา อะไรก็เอาไว้ก่อนนะโจ๊กนะ ดีมากลูก แล้วห้ามโพสเฟซบ่นว่าเหนื่อยนะกูด่า แต่ก่อนฝึกฝนก่อนจะมีชื่อเสียง ทำยังไงก็ได้ขอให้มีงาน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งและสู้ นี่
งานวัดไร่ขิง เอกชัยศรีวิชัย
แม่ดูไปดูมาโนราป๊อปเหมือนมโนราสำเนาตอนสาวๆเหมือนกันนะ น้องโจ๊กนะครับมโนรา ที่ผมบอกว่าคนนั้นกลอนสดเก่งคนนี้จบปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์จบการเมืองการปกครองนะครับ ส่วนมโนราป๊อปน้อยคนนั้นจบนาฏศิลป์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปริญญาตรีเช่นกันครับ แต่คนนี้จบการเมืองการปกครองมารำโนรา ที่บ้านเปิดร้านขายข้าวมันไก่นะฮะ น้องโจ๊กนะฮะ ขายวันละ2 จานแล้วปิดร้านนะฮะ ไปหาดใหญ่ไปคลองแหท่านถามว่าร้านข้าวมันไก่ของมโนราโจ๊กอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหอร่อยมาก บอกได้เลย เปิดร้าน9 โมง 9 โมง 5 นาทีหมดแล้ว ส่วนมโนราป๊อป ท่านไปจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตลาดหัวอิฐ ไปถามว่า car care ของมโนราป๊อปอยู่ตรงไหนนี่เขาเปิดธุรกิจ car care ล้างรถ สีไม่ถลอก ล้างดีล้างเนียบ เปิดมา20 กว่าปีนะเปิดมาตั้งแต่เขาไม่เกิดนะ เป็นธุรกิจของคุณแม่ ตอนหลังคุณแม่จะหยุดนะเพราะตามดูเอกชัยทุกคืนไม่มีเวลาล้างรถ พาลูกไปฝึก มโนราโจ๊กก็ถือว่าเป็นคนที่ดูเอกชัย ทุกงานเหมือนกันแต่ดูเฉพาะงานของฉลามเพราะว่าค่าบัตร20 บาท นะ นอกนั้นก็ปีนรั้วดู น้องโจ๊กนี่ออกกำลังกายทุกวันนะมีซิกแพคเลยนี่ สุดยอดเลย วันนี้ที่นำพามาให้ท่านผู้มีเกียรติดูนะครับดร.ใบเตย นี่เป็นหัวหน้าคณะหมดนะครับ โอ้ มันจริงๆ จริงๆท่านี้เขาเรียกว่าท่าแอวลาวนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าท่าเดิมเป็นของโนราอบอวบไหมโจ๊กใช่ไหมเป็นของมโนราอบอวบของภาคใต้นะครับ แล้วมีแม่มโนรานกน้อยเสียงเสน่ห์เป็นคนนำท่านี้มาดัดแปลงและถ่ายทอดมาถึงลูกศิษย์ มีการแกล้งกันเล็กน้อยนะฮะ ท่านผู้มีเกียรติหัวเราะได้นะฮะนั่งอย่าเกรง หยิบของข้าวของนั่งสบายๆนะ บางคนมานั่งดูมโนราเหมือนรอผลตรวจเลือดยังไงไม่รู้ นั่งลุ้นเหมือนดูผลตรวจ ATK 2 ขีดไหมวะ2 ขีดไหมวะ ปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านผู้ชมครับขอไมค์2ตัวด้วยนะลูก เอาสิงหาขึ้นเลยเหรอ สิ่งต้องเอาไมค์หยุดพูดก่อนไหม ของท่านด็อกเตอร์นะฮะ ขอบพระคุณครับ น้องกีตาร์นะน้องกีตาร์ลูกศิษย์เธอเหมือนกันนะ ลูกศิษย์โนราโจ๊กนั่นละกี้เนี่ย
โอ โอเลวะโอ โอ โอ เลวะโออาหรือโอเอ โอเลวะโอ โอ น่ารัก โอรักนา น่างาม โองามเอ้ยงามเอ้ย
เสียงดีเว้ย เสียงมันได้นอนตั้งวันเดียว
แล้วสิบนิ้วน้อมโจกพร้อมกาย พอลูกยืนกราบชาวไร่ขิง และลูกข้อกลมกราบ ชาวไร่ขิงนะแม่นะ
10 นิ้วน้อยขอน้อมกราบพี่น้องชาววัดไร่ขิงกูแปลด้วยก็ดีเหมือนกัน คนฟังไม่รู้เรื่อง10 นิ้วหน่อยน้อยสิย่อขึ้นขอกราบใส่เสียงพี่น้องคนอีสาน สองภาษาแล้ว ทักทายแฟนคลับเลยลูก
กราบสวัสดีค่ะ
อย่าปลอมออกเลยตั้งแต่หัววันเลยไม่เก็บไม่ได้จะคิด
ใช่หรอ
ฮะ
เอาแล้วคิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ย
ไม่ได้ เป็นผู้หญิงมั่งเป็นผู้ชายมั่ง
อ๋อเป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้างบางเวลา
ใช่แต่ว่าพอแต่งแล้วอยู่สวยก็บอกอยู่เหมือนตุ๊กตาหมีเลย
อยู่เหมือนตุ๊กตาหมี
ใครว่าหนูอยู่สวยตบมือดังๆหน่อยสิคะ เห็นไหม
คนที่นี่ก็ไม่ค่อยจริงใจหรอก เขาให้กำลังใจไงคนก็ให้กำลังใจ เป็นไงโจ๊กลูกได้ไหม
ก็กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมทุกท่านนะครับชาวสามพรานชาวไร่ขิงนะครับ
ใช่ กราบนมัสการไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย
กราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับแล้วก็บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดไร่ขิงนะครับก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก่อนน่าจะมีโควิดนี้ก็เคยมากับพี่เอก 2-3 ครั้งนะครับมาช่วงนั้นคนจะเยอะมาก
อ่า
เวทีอยู่ตรงโน้น
ใช่ครับ
มาปีแรกคนเต้นกันมากกูด่าไม่ให้เล่น พอมาปีที่สองก็มีแต่คนนั่งเพราะเขากลัวกูด่า เพราะว่ามันเต้นกันเยอะเลยหน้าเวทีเต้นเต้นต้องบอกมึงไม่ต้องเต้นหรอกของกูซ้อมมามึงไม่ได้ซ้อมที่ผายมึงเต้นไม่สวยกูเต้นสวยกูเลยมึงต้องนั่งเฉยๆได้ดู กูมาไกล ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลย ล้อเล่น
ด้วยสถานการณ์โควิดครับพี่
โควิดค่ะโควิดไม่ได้มาแสดง
ผมโนราโจ๊กดาวรุ่งนะครับอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ครับผมก็มารามบ๊อบน้อยดาวรุ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
กูผือโจ้เวลามึงเรียกกับผมมัน
ต้องเร่ง
กับผมแล้วก็ดิฉันเลยนะ
ก็หนูค่ะหนูก็
หนูก็ได้
หนู
หนูมราป๊อบน้อยดาวรุ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อันนี้
แบบมิดแกรนเลยเห็นไหม
แบบมิดแกลน
เห็นปะ เห็นปะ
รู้จักพูดภาษากลางด้วย
เราต้องพูดให้ถูกต้อง
รู้จักปะเอาตรง
แต่ว่าเราจะมาจากใต้แต่ว่าเราจะไม่พูดให้ทองแดงเลย
เราจะไม่พูดได้ทองแดงเลย
เราแหลงให้ชับเปรียก
นี่ เขานั่งรถกันมานะเด็กๆทุกคนนั่งรถตู้แล้วก็พูดกันตลอดว่าพอถึงกรุงเทพเข้าเขตกรุงเทพ
ค่ะ
ให้พูดกลาง
ประกาศ
อย่าพูดใต้นะเดี๋ยวคนก็ฟังไม่รู้เรื่อง นี่พอเลยจังหวัดราชบุรีมานิดหนึ่ง
ท่านใดทำโทรศัพท์มือถือตกหาย
ไอ้โน่นก็เปิดประตูถามเปิดหน้าต่างถามว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วมึงแลทีช่าง
นะครับให้มาติดต่อรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์กลาง
งกดูอ๋อ บ้านโป่ง
มีผู้ใจบุญ
จบ
จริงๆ
นะครับ
เลย
แล้วมันบ้านโป่ง
คุณกนกวุฒิ
บ้านโป่งแต่ว่าบ้านโป่งใช่ไหม
จากอำเภอนครชัยศรีเก็บ
บ้านโป่ง
คนใต้พูดไม่ได้หรอก
ได้บริเวณริมน้ำท่า
ตั๋วก็พูดไม่ค่อยได้ กูถองตลอดตัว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 
ท่านใดลืมโทรศัพท์หรือว่าทำโทรศัพท์ตกไว้
ตัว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 ไปเลยซื้อตัวเรียบร้อยแล้วพิษหนาว
ให้มาติดต่อรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์กลางนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยตอนผีรำตะไว้ ตอนนั้น
มีสายเข้ามาแล้ว
พระองค์ส้ม
นะครับให้มาติดต่อรับเลยนะครับที่แผนกประชาสัมพันธ์กลาง
ประยศของฐานในตอนนั้น รำผีรำตะไว้นาโต
ด้านหลังพระอุโบสถ
สะเวยเลย
ศาลาอเนกประสงค์ห้องกระจกใหญ่
แล้วก็พระองค์การรับสั่งว่าอันนั้นเขาเรียกอะไรบอกอันนี้ทัพพยาค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ทัพเป็นทัพอันนั้นคือกลองตุ๊กพยาค่ะ อันนี้โม่งพยาค่ะ กูบัดซี่เกี่ยมกุมวันกันบัดซี่มากเลย
จริงๆแล้วเขาเรียกโมง
โม่งโม่งกูไปโม่งเลย เอาวากลอนกันก่อนไหมนี่
เรา วะ
หรือว่าให้จริงห้าขึ้นนำเลย
ไอ้ซึ่งห้าคืนดีว่า
ที่งานคือนำเลยวะ
ปล่อยพระเอกเลยดีกว่าเดี๋ยวพระเอกเดี๋ยวเหลือเวลาให้พระเอกน้อยนิดหน่อย
ปล่อยพระเอกเลย ใช่
คนนี้นี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์คนล่าสุดของพี่เอก
คนล่าสุด
และก็กำลังจะเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องกองร้อยตะลุง
กองร้อยตะลุง
เพิ่งฝึกรำโนราได้3 วัน
ครับ
ฝึกได้3 วันแต่เป็นนายหนังตะลุง
เป็นจริงๆแล้วก็เป็นนายหนังตะลุง
เป็นแชมป์หนังตะลุงเป็นแชมป์เพลงบอกแต่ยายเขาเป็นศิลปิน
โนรา
ดังมากคือมโนราฉลวยประดิษฐ์ศิลป์
มโนราจรวยประดิษฐ์ศิลป์ชื่อโด่งดังมากสมัยก่อน
ตาเขาก็เก่งมากเป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
หนังคลึง
หนังคลาว
เป็นหนังคล้าวหนังคล้าวน้อยเป็นหนังที่ดังมากของภาคใต้อ่ะเดี๋ยวเสียเวลา ปรบมือดังๆต้อนรับน้องสิงหาสักครั้งครับ อายุแค่เพียง17 ปี เอามาฝากแม่เตยไว้แล้วแม่เตยจ๋าดูลูกลำด้วยนะแม่
ทำโทรศัพท์มือถือหล่นหาย
หัดแค่ 3 วัน
ให้มาวางเอาไว้บริเวณ ด้านแม่น้ำท่า
โดยครูเลียบนะ
ครับคุณกนกวุฒิ เดินทางมาจากนครชัยศรีก็เก็บได้ นำมาส่งไว้ที่แผนกประชาสัมพันธ์กลาง
นิ่มๆลูกนิ่มๆค่อยๆไปลูกค่อยๆไป
เมื่อท่านเจ้าของโทรศัพท์ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ นะครับมาติดต่อรับ